สนับสนุนโดย
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวย ในเบรกที่สองครับ เมื่อเบรกที่แล้วคุณณัฐพลได้เล่ารายละเอียดนะครับแล้วก็มีนิทานมาเล่าพร้อมทั้งมีภาษาพ่อขุนรามนะครับที่ดลใจของเรา ซึ่งตรงนี้ ในการทำธุรกิจเครือข่ายครับท่านผู้ชมบางครั้งเนี่ย มันก็ทำให้หลายคนเนี่ยประสบความสำเร็จ สามารถพลิกตัวเอง ภายในเวลาไม่กี่เดือนแต่บางคนก็ทำแล้วไม่สำเร็จเลย ทำที่ไหนก็ไม่เคยสำเร็จ นะฮะ ตรงนี้เองครับคุณณัฐพลครับ
ครับผม
ในฐานะที่คุณณัฐพลนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ถ้าสมมุตินะ สมมุติว่ามี มีคนคนหนึ่งบอกฉันเนี่ยทำที่ไหนที่ไหนก็ไม่เคยสำเร็จเลย วันนี้ New เค ซี Life เนี่ย จะทำให้ฉันสำเร็จได้ไหม
ครับ
คุณณัฐพลคิดว่าสำเร็จไหม
สำเร็จฮะแต่อันดับแรกเนี่ยนะครับเราต้องมองตัวเราเองก่อนเขาเรียกมองตัวเองให้ชัดก่อน
อ้าวลองบอกท่านผู้ชมดิ
นะเราต้องมองตัวเองก่อนว่าเราขาดตกบกพร่องตรงไหนเขาบอกว่ามองคนอื่นจงมองจุดดี
อืม คือ ครับ
มองตัวเรานี้จงหาข้อบกพร่อง
ครับ
งั้นในเรื่องการทำงานเนี่ยผมบอกชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนเข็มนาฬิกานะครับเข็มนาฬิกาก็จะมีเข็มสั้น
ครับ
เข็มยาวเข็มนาทีและเข็มวินาที
ครับ
เขาเปรียบอย่างนี้นะฮะเขาเปรียบว่าเข็มเข็มสั้นเนี่ยนานๆมันหมุนทีเนี่ยเขาเปรียบเหมือนเป็นผู้บริหาร
ครับ ครับ
ระดับมันสมองเป็นผู้บริหารเขาเรียกถ้าเป็นระดับพูดภาษาสูงขึ้นมาหน่อยเขาเรียกระดับมหาภาค
ครับ โอ
คือมีหน้าที่คิดนะ
้ ครับ
คิดวางแผนการลงทุนการพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยนานๆเดินทีจะใช้วิธีคิด
ครับ ครับ
คิดเอาสองก็คือเป็นวินาทีเป็นเข็มนาทีเข็มเข็มเข็มเนี่ยเข็มเข็มนาทีเนี่ยนะฮะอันนี้เดินเร็วนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
เป็นผู้บริหารด้านการจัดการที่ประเภทเป็น จี เอ็ม เป็น เอ็ม ดี เนี่ยต้องต้องขยันนิดนึงเพื่อสร้างยอดให้บริษัท
ครับ
ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับเข็มวินาทีเนี่ยมันจะเดินเร็ว
โอ
เข็มเนี่ย้เดินเร็วสำหรับใครครับคนที่เป็นพนักงาน
ครับ
นะครับเป็นพนักงานเป็นคนทำงานหรือการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเราต้องขยันฮะ
ครับ
ต้องขยันต้องเดินเร็วทำงานให้เร็วตื่นเป็นโมงเช้าเริ่มขยันหาคนรีคูดทำความเข้าใจแล้วเพื่อเราจะได้มีองค์กรเกิดขึ้นด้วยระบบธุรกิจขยายเครือข่ายออกมาแล้วเราก็มาบริหารสำคัญที่สุดนะครับอาจารย์คนเราเนี่ยมัสโลเนี่ยอับราฮัมเนี่ยมัสโลเนี่ยเขาบอกว่าคนเราต้องมีอะไรครับปัจจัยสี่ก่อนอันนี้สำคัญนะ
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับ
วันนี้ถ้าเราเนี่ยท้องไม่อิ่ม
ครับ
ต้องท้องอิ่มก่อน
ท้องอิ่มก่อน
พอท้องอิ่มแล้วสมองมันแล่นถูกไหมฮะ
ครับ
ต้องท้องอิ่มครับยิ้มแย้มเป็นนะแถมน้ำคำแนะนำงานการวางแผนอันนี้มันต้องทำเสร็จอะคือถ้าท้องอิ่มเนี่ยมัสโลก็บอกคนเราต้องมีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคก่อน
ครับ ครับ
วันนี้ผมมีครบแล้วผมก็เลยมีความคิดว่าผมอยากจะเป็นเจ้าของ
จากเจ้าของธุรกิจ
อ่ะเจ้าของธุรกิจแหละ
ครับครับ
อยากจะมีมีภรรยาอยากจะมีคนรักนะเพราะว่าอิ่มแล้วไงอยากจะมีสิ่งอื่นๆเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเป็นเจ้าเป็นมีเขาเรียกเป็นรักษาความปลอดภัยด้วย
เอ๊ะ อ๋อเป็นเจ้าของธุรกิจนี่ต้องต้องมีภรรยาด้วยเหรอ อ๋อ
คือเข้าสู่ความปลอดภัย
ฮะ
ชีวิตเราต้องปลอดภัยก่อน แล้วก็หลุดพ้นเป็นเรื่องสุนทรีอะไรต่างๆคือจะมีระดับขั้นของมัสโลนะปัจจัยสี่เลยมาแล้วเนี่ยเขาบอกถ้าท้องเราอิ่มแล้ว
ครับ ครับ ครับ
สำคัญที่สุดเราอยากจะประสบความสำเร็จต้องยิ้มแย้มเป็นก่อนฮะ
ฮะ
ต้องยิ้มเป็นก่อนครับถ้ายิ้มไม่เป็นไหนท่านผู้ชมลองพูดสิครับเป๊ปซี่เนี่ยเป๊ปซี่ทำอย่างนี้ทุกวันนะบริหารกล้ามเนื้อเป๊ปซี่นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเขาบอกเราเนี่ยต้องยิ้มง่ายยิ้มง่ายสบายทักรักผู้อื่นตื่นเสมอครับคือยิ้มง่ายๆสบายทักเจอใครเป็นไงบ้างแดงเอ้ยเป็นไงบ้างดูสุขภาพดีแข็งแรงไปไหนมาวันนี้ดูสดใสจังหน้าตาเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล
ฮะ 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 ครับ
ต้องทักแบบนี้ยิ้มง่ายสบายทักรักผู้อื่นฮะ
ฮะ ฮะ
วันนี้ถ้าคุณไม่รักผู้อื่นก็ไม่รู้จะพูดยังไงเรารักตัวเองก่อนแล้วรักผู้อื่นด้วย
ฮะ
เพราะว่าพลังที่เราส่งไปมีความรักกับผู้อื่นเนี่ยนะครับก็จะส่งพลังนั้นรักกลับมาให้เรา
ครับ
นะครับตื่นเสมอฮะ
อืม
ต้องตื่นตัวตื่นเต้นกับสิ่งแวดล้อมต่างๆสังคมเศรษฐกิจการเมือง
อืม ครับ
นะครับตื่นต้นตื่นเต้นกับวิธีการทำงานเริ่มบริหารการงานเริ่มรู้ว่าเราจะสร้างอนาคตเป็นอย่างไรมีความคาดหวัง
ครับ
นะครับเราต้องทำแบบนั้นครับ
ครับ
นะนี่คือเหตุผลนะเรายิ้มแย้มแจ่มใสน้ำคำต้องพูดเพราะนะครับ
ครับ
อย่างนี้ครับอาจารย์เราเวลาเราทำธุรกิจต้องพูดเพราะๆถูกไหม
แล้ว คือคืออันนี้ก็คือแบบ เขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของคนที่จะไปสำเร็จกับธุรกิจเครือข่าย
ถูกต้องฮะอย่างที่อาจารย์ถามผมอะจะอยากสำเร็จทำยังไงคุณต้องพูดเพราะๆก่อน
อ่า อ่า แล้วแล้วตรงเนี้ยส่วนตัวสำเร็จแล้ว New เค ซี Life เนี่ย <coughs> เขาจะช่วยให้สำเร็จได้อย่างไรมั้ง
New เค ซี Life เนี่ยนะครับจริงๆแล้วที่เข้ามาเนี่ยผมได้ออกสื่อทีวีเนี่ยนะครับไปตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยนะครับก็มีการออกทีวีไปเพื่อประชาสัมพันธ์ พี อาร์ ไปแน่นอนครับ New เค ซี Life สินค้าดีมีทีวีช่วยนี่คือสโลแกนของเราเลยฮะวันนี้ล่าสุดก็มีท่านผู้ชมนะครับอดีตท่านก็เป็นนะครับผู้สมัคร นะอยู่จังหวัดสุพรรณนะฮะท่านอาจารย์ทวีได้โทรติดต่อประสานงานเดี๋ยวอีกเดี๋ยวจะมาออกรายการกับเรานี่นะก็โทรมาแต่เช้าเลยครับผมไม่ใส่บาตรมาท่านก็ไปใส่บาตรเหมือนกันโทรกิ้งก้างกันมาถูกใจกันยังไงไม่รู้ท่านบอกเดี๋ยววันนี้มาถ่ายเลยรายการเลยก็เดี๋ยวมาเลยฮะท่านก็เป็นกูรูผู้รู้ในระบบธุรกิจเครือข่ายเหมือนกัน
ฮะ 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 อืม
ฉะนั้นในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ยากครับเพราะว่าบริษัทต่างๆเนี่ยนะก็มีระบบธุรกิจมีแผนการตลาดซึ่งโดดเด่นนะครับแตกต่างจากกัน New เค ซี Life มีแผนการตลาดเริ่มต้นที่ใช้ตัวเลขไม่มากนักนะครับตัวเลขสามหลักก็สามารถทำธุรกิจได้เลย พร้อมทั้งสินค้าเนี่ยแล้วก็เป็นนวัตกรรมนะครับมีมาตรฐานการผลิตที่ดีแล้วก็สำคัญที่สุดนะฮะมีทีวีช่วยครับโดยเรามีที่ปรึกษาอย่างคุณกายไพลินเนี่ยนะครับเป็นบรรณาธิการและประธานบริหารของ
อืม โอ้
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์แล้วก็เป็นเจ้าของสถานีนะครับสื่อสื่อสื่อทีวีดาวเทียม INTV ฮะ
คือบริษัทเนี้ยเขามองการไกลเขามองว่าการทำธุรกิจวันนี้มันทำยังไงถึงจะช่วยสมาชิกของของเราได้สำเร็จ
มองกันไกลฮะ ครับ
ก็เลยจับมือร่วมกับคุณกายไพลินครับ
ครับ
ใช่ไหม ทีนี้ตรงเนี้ย ตรงตรงประเด็นเลย ไม่เคยสำเร็จที่ไหนเลยอยากสำเร็จที่ New เค ซี เนี่ย
คือ
คุณณัฐพลลองลองลองบอกท่านผู้ชมสิว่า คุณจะสำเร็จได้ไงไง
กับวันนี้อย่างนี้ฮะเหมือนเล่นเกมทอยลูกเต๋าเห็นไหมฮะมันจะมีทอยลูกเต๋าแล้วก็มีบันไดลิงขึ้นมาเวลาทอยปั๊บจะมีทางลัดทางไม่ลัดบางทีก็ตกลงมาอันนั้นก็อยู่ที่มุมมองเวลาเราเล่นทอยเต๋าปุ๊บมีการกี่แต้มได้กี่แต้มขึ้นไปเอาทางลัดขึ้นแล้วงั้นผมเชื่อว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยต้องหาทางลัดฮะ
เออ อืม โอ
ทางลัดในการส้ร้างภาพก่อนในการสร้างภาพเนี่ยสำคัญมากผมถึงบอกว่าในการสร้างภาพให้ประชาชนคนผู้บริโภคหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเจอกันมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยให้รู้จักเราเนี่ยมีวิธีการเดียวคือต้องผ่านสื่อโฆษณา
อืมครับครับ
ด้วย ลำพังการตลาด recruit ที่เราไปพบผู้มุ่งหวังแล้วเนี่ยผมว่าตลาดเครือข่ายเนี่ยตอนนี้ก็กระจายออกไปมันไม่เหมือนเมื่อก่อนฮะเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้ว นะครับด้วยกลไกแผนการตลาดก็แตกต่างจากกันนะครับแผนเดิมอาจจะเป็นขั้นบันได
อืม อืม
แต่ของ New เค ซี Life เป็นแผน binary แนะนำได้สอง สองคนแล้วก็ช่วยเหลือกันไปนะครับนี่คือแผนมาแตกต่างกัน
อืม อืม
นวัตกรรมใหม่เนี่ยของของรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายครับท่านอาจารย์มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะฮะ
ครับ
จากการที่กลายเป็น recruit ใช้ดีแล้วบอกต่อจริงๆเนี่ยเครือข่ายใช้ดีแล้วบอกต่อหนึ่งแตกสองนะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ทันฮะมันต้องหลอกล่อหรือบางบริษัทใช้วิธีการหลอกล่อฮะ
ครับ อืม ไม่ไม่ กลยุทธ์กลยุทธ์อ่าให้กลยุทธ์
กลยุทธ์คือกลยุทธ์ที่แบบซื้อเยอะซื้อทีเป็นแสนอะไรเงี้ยนะครับระดมเขาเรียกเป็นแบบประเภทแบบ gift voucher
อ่า อ่า ครับครับ เออ
gift voucher ได้กำไร
ซึ่ง คือคือท่านผู้ชมถ้าจับประเด็นที่คุณณัฐพล อธิบายก็คือ บริษัทเนี้ย
ครับ
เขามีโฆษณาประชาสัมพันธ์ช่วยสมาชิก
ถูกครับครับ
ใช่ไหม ซึ่งตรงเนี้ยเมื่อก่อนก็คือต้องไปออกตลาดเดินไป recruit โทรไปหาลูกค้าแต่วันนี้ลูกค้าโทรมาหา
ตรงมาหาฮะ
ฮะ
แล้วนโยบายเราชัดเจนด้วยครับตอนนี้เราเน้นนโยบายเรื่องของขายตั้งก่อน
ครับ อ๋อขายตั้ง
หลายๆคนบอกเอ้า ณณพลสัจจะพิทักษ์ชัยคุณมาแนวไหนขายตั้งพอบอกธุรกิจของผมเนี่ยผมทำเนี่ยผมขายตั้งก่อนตั้งยังไงครับผมตั้งตัวแทนก่อนตอนนี้ผมใช้สื่อทีวียิงทั่วประเทศเหมือนผมจะยิงฝนเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกชาวบ้านก่อนให้เตรียมตุ่มรองน้ำไว้
ขาย อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ
ไม่งั้นผมยิงฝนไปแล้วไม่มีใครรองน้ำกินก็แห้งแล้งเหมือนเดิมไง
ลองไม่ทันเพราะว่ายังไม่เตรียมอุปกรณ์ไว้
ถูก ใช่ผมต้องขายตั้งก่อนครับขายตั้งตัวแทนให้ครบเจ็ดสิบหกจังหวัดจังหวัดละที่ฮะ พอจังหวัดละที่เนี่ยด้วยด้วยจังหวัดละที่เรามีการสนับสนุนด้านสื่อโฆษณาตอนนี้เราก็มีได้มาที่สุพรรณและล่าสุดนี้ที่สุพรรณ
อ๋อ ก็คือสนับสนุนตรงเนี้ย
อ่าจะเริ่มมีที่สุพรรณอีกแล้ว
อ๋อ
เมืองใหญ่ฮะ
สนับสนุนนี่คือเป็นรูปธรรมเลย
เป็นรูปธรรมครับเรามีการสื่อทีวียิงยิงสปอตโฆษณาต่างๆเวลาเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายจากเราแล้วเนี่ยเป็น
ว่า
mobile นะครับใช้ตัวเงินก็ประมาณ สี่ห้า หลักนะครับหลังจากนั้นเราจะยิงสปอตโฆษณายิงสื่อทีวีเนี่ยให้ประชาชนคนได้รู้ว่าเรามีอะไรดีแล้วให้เขาซื้อจังหวัดนั้นเลยครับ
คือใช้เงินลงทุนไม่เยอะ
ไม่เยอะฮะ
เป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายกับ New เค ซี Life
ครับ
ใช้เงินไม่เยอะ
ครับ
บริษัทก็จะประชาสัมพันธ์โฆษณาให้ว่าเช่นสุพรรณบุรีนะตรงร้านนี้
ครับ
จะซื้อสินค้า New เค ซี Life ไปซื้อได้ตรงนี้
ครับ
จะมีเบอร์วิ่งโฆษณาให้ตลอดเวลา
มีมีเบอร์วิ่งฮะ
ซึ่งตรงนี้เองครับเมื่อกี้เราในตอนต้นรายการเราคุยกันถึงงบโฆษณา ตรงเนี้ย ลูกค้าของเราหรือสมาชิกของ New เค ซี Life ไม่ต้องจ่ายใช่ไหม
ไม่ต้องจ่ายฮะบริษัทมีงบโฆษณาเกือบสิบล้านมากกว่าสิบล้าน
โอ้ อย่างนี้ก็เท่ากับบริษัทช่วยขายของให้ดิ
ช่วยด้วยครับคือใช้ทั้งสื่อตลาด recruit นะครับตลาดที่แนะนำผู้มุ่งหวังกับตลาดสื่อคือช่วยกันประสานงานกันเพราะธุรกิจแนวใหม่เนี่ยมันต้องเป็นนวัตกรรมเขาเรียก social network มันต้องมีสร้างภาพให้ไปอย่างรวดเร็วทำแบบเดิมไม่ได้ครับจะกระต่ายกระเต่าไม่ได้ฮะ
อ๋อ
<laughs> มันต้องวิ่งแบบนักวิ่งสี่ร้อย สี่คูณร้อยนะครับวิ่งไล่มันเร็วที่สุดให้ให้ถึงมือผู้บริโภคให้เร็วที่สุดชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัทชื่อแบรนด์สินค้าต่างๆต้องให้รู้จักรวมทั้งตัวเราด้วย
ครับ
นะครับเราตัวเราด้วย
ครับ
นโยบายเราเนี่ยนำสินค้าใหม่ให้กับลูกค้าเก่า
ครับ
นำสินค้าเก่าให้กับลูกค้าใหม่
ครับ
อะไรที่ไม่มีเราก็พยายามพัฒนาปรับให้มันดีขึ้น
ครับ
นะครับและทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ในเรื่องของการทำงานของ
ครับ
New เค ซี Life
ครับ
งั้นนโยบายการเปิดโมบายเปิดตัวแทนจำหน่าย นะครับทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยนะครับรีบครับท่านใดที่สนใจที่ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายกิ้งก้างเข้ามาหาผมฮะตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างเนี่ยนะครับแล้วก็มาลองมาสอบถามดูก่อนวันนี้เราเปิดโมบายใช้ตัวเลขไม่เยอะนะครับตัวเลขก็คือ
ครับ
ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับแต่จ่ายเงินบริษัทเนี่ยไม่ต้องถึง ห้าหมื่น ครับจ่าย สามหมื่นเจ็ดพัน ที่เหลือเนี่ยบริษัทเอาไป้ให้ไปทำทุนให้ไปเป็นค่าเขาเรียกค่าการตลาดเลย
โอ
ไป recruit ไปทำการตลาดเลยหักให้ก่อนเลยบริษัทใจป้ำไม่ต้องมาขอ
อ๋อ คือ คือคือ
บางคนบอกเข้ามาแล้วจะมาขอเงินบริษัทบอกไม่ต้องครับเอางี้คุณซื้อของแล้วเราให้คุณ ให้ของคุณไปดำเนินการไปจัดจำหน่ายเพื่อสินค้าจะได้ถึงผู้บริโภคใช้ดีแล้วบอกต่อครับ
นี่ อ๋อก็คือ
มันก็จะมียอดกลับมา
คือคือหมายความว่าสมมติว่าห้าหมื่น
ครับ
บริษัทให้ค่าการตลาดไปเลยหมื่นห้า
ถูกต้องครับ
นะแต่ให้สินค้าไปเพื่อที่ไปทำการตลาดพร้อมทั้งโฆษณาให้
ฮะ ครับ ถูก
ซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคนที่เขาตัดสินใจเป็นศูนย์คือเหมือนกับ อยากมีธุรกิจ
ครับ
ก็มาซื้อสินค้าไป
ครับ
ก็กำไรตั้งแต่ซื้อเลย
กำไรเลยครับ
ยังไม่ยังไม่ได้ขายเลย
ฮะกำไรก่อนเลย
กำไรก่อนเลย
ฮะ
ถ้าขายหมดก็ยิ่งกำไรเป็นทวี
ยิ่งกำไรเพิ่มไปอีกครับ
และถ้าบอกต่อสมาชิกก็ยิ่งมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก
จะมียอดผ่านศูนย์อีก ผ่านโมบายอีก
ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ก็แสดงว่า
แล้วเราก็มีการจัดสัญจรให้เรามีการไปประชุมให้
อื
เราไปเปิดที่อาจจะที่บ้านมีที่ประชุมเราไปประชุมให้
ม เป็น house meeting
ไม่มีที่บ้านเราก็ไปที่โรงแรมอาจจะที่ไหนก็ได้
อืม
นะครับเราไปประชุมสัญจรเขาเรียก โอ พี พี ให้ความรู้เชิญท่านประธานสื่อโฆษณาคุณกายไพลินเอาทีวีไปถ่ายทำออกอากาศออกรายการเชิญท่านประธานนะครับบริษัท New เค ซี Life ไปออกรายการไปพบปะเขาเรียกไปพบปะ ผู้บริโภคไปพบปะสมาชิกทำให้เกิดความมั่นใจนะครับโดยทำที่พื้นที่นั้นเลยได้เลยครับจังหวัดนั้นทำพื้นที่นั้นฮะท่านเป็นเจ้าของพื้นที่ท่านต้องรู้ดีกว่าผมนะครับท่านเปิดที่พื้นที่นั้นแล้วก็เราก็ไปสนับสนุนที่พื้นที่นั้นเรายิงสื่อโฆษณาในจังหวัดนั้นๆนะครับอัดฉีดแบบนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ โตก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรครับไม่รวยก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรครับสินค้าดีมีทีวีช่วยนี่แหละครับอาจารย์
โอ้โหนี่แหละครับ New เค ซี Life นี่เขาดีจริงๆนะ
แน่นอนครับ
เขาเขามีรายการสนับสนุนนี่นี่ผมผมก็ฟังคุณณัฐพลไปแล้วผมมีความรู้สึกว่า
เป็นนวัตกรรมใหม่
อ๋อ
เป็นแนวความคิดของกุนซือสายการตลาด
ฮะ ท่านผู้ชมที่ ไม่ทำที่ไหนไม่เคยสำเร็จนะครับมาสำเร็จที่
ครับ
New เค ซี Life ครับ อยากทราบรายละเอียด
นิด
นะฮะของอะไรเกี่ยวกับ New เค ซี Life ครับตามเบอร์ที่คุณณัฐพลบอกไป
ครับตามเบอร์ที่ขึ้นเลยฮะ
ขึ้นข้างล่างเนี่ยนะ
ฝากข้อคิดสักนิดครับก่อนอาจารย์ก่อนปิดจบรายการนี้
ได้ได้ครับได้ก่อนไปเชิญเชิญครับ
นะครับพระพยอมนะครับท่านก็พูดว่าอย่างนี้ครับให้ข้อคิดมาผมจำไว้เสมอเขาบอกขยันให้เหงื่อออกทางรูขุมขนครับดีกว่าขี้เกียจและยากจนจนน้ำล้นออกทางตาโอ้นี่สุภาษิตท่านพระพยอมท่านพูดมาผมใช้ทุกวันนี้นะครับเชิญครับ
ครับ สำหรับวันนี้ทางรายการกล้าท้ารวย ต้องขอขอบคุณคุณณัฐพล สัจจะพิทักษ์ชัย นะครับ ในวันนี้รายการกล้าท้ารวย หมดเวลาลงแล้วครับท่านผู้ชม ทางทีมงานและกับผมต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ